เอาไงเอา
ใน ในขันเนี่ยเป็นของวัดหรือของใครฉันไม่รู้แล้ว
อ่า
จะเป็นขององค์เทศหรือยังไงฉันก็ไม่ทราบ
อ่า
แต่วันนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ในขันทั้งหมดเนี่ย ยกให้วัดทั้งหมด
ครับ
ยกให้หมดเลย
งาน
เพราะอะไร
เพราะว่าจะได้ชื่อเสียงโด่งดังเหมือนวิทยุอะเจ
ใช่
ออกไปได้หลายจังหวัดนะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
อะไรเล่า
เอาเจ้าวาดกำลังมีงานจะต้องสร้างนู่น
โอ
แล้วก็จะต้องก่อนี่
้ ครับ
ก่อนี่แน่นอนแล้ว
อย่างนั้น
จะต้องไปยืมเงินเข้ามาสร้าง
<laughs> ไม่ยืมไม่ยืมโยมเขาศรัทธา
ศรัทธานะ
อืม
เอาแม่จ๋า
งาน
อย่ามัวนั่งกันใจลอยนะจ๊ะ
ครับ
กรรมการอยู่ไหนเอ่ย
งาน
ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง
เอาถือขัน นี่คุณแม่ถือขันไปเลยถือขันไปเลย
ฮะ จะกินอะไรก็อย่าทิ้งอย่าขว้าง
อย่างนั้น
ไม้ไล่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
แจกให้หมด
มีไหมไม้ไม้
อย่าให้เหลือ
มีมีไม้แจกไหม
ไม่มีไม้ไม่เป็นไรเอาขัน
มีไหม
วันนี้ประกาศนะแม่คุณ
เออ ประกาศว่าไง
เอาเสียงแกล้งไปแล้ว
อ้าว
ประกาศ วัดตาลเอน
ทำไม
ประกาศ
ประกาศ
งดรับเงินเหรียญ หนึ่งวัน
ทำไมเอา
รับแต่แบงค์ เหรียญมันหนักอะสิ
แม่
เอออยากจะทำมาทำกันเถอะจ้ะแม่คุณจ๋า
ครับ
อย่ามัวชักช้าติดกันเทศอาตมาวันนี้ไม่ได้เอาไปไหน
เออ ไปไหนอ่ะ
วันนี้เจ้าวาดเอาเข้าธนาคาร
ธนาคารอะไร
ธนาคารบุญ
อ๋อ
อ้าวก็จะต้องแปลทุนสภาพเป็นอริยทรัพย์ไงล่ะ
ครับ
เงินญาติโยมสิบบาทก็สร้างศาลาได้
อย่างนั้น
ยี่สิบบาทก็สร้างศาลาได้
ครับ
โยมไม่ต้องบริจาคเป็นล้านก็สร้างได้
ได้
แต่ถ้าใครมีขนาดนั้นก็บริจาคได้อีกเหมือนกัน
ครับ
ญาติโยมอย่ามัวนั่งกันเฉยนะ
อย่างนั้นอย่างนั้น
ช่วยกัน
ครับ
ถ้าอยากจะใส่ก็ใส่เข้าไป
ทำไมอ่ะ
ถ้าพอใจทำไมต้องรอให้พระบอกจะใส่ยามหรือว่าในคันละตามถนัดโยมฉันทำไมต้องรอให้พระบอกจะใส่ละอย่ามัวขัดเขินหยิบกระเป๋าเงินอย่ามัวควักเข้าควักออกออกออก จะใส่นะก็ใส่กันเสีย
ทำไมอ่ะ
จะใส่นะก็ใส่กันเสียจะใส่ทั้งผัวทั้งเมียนะพระไม่เสียใจหรอก ยังไม่มีใครมาบูชาครูเลยเนี่ย
งัด
ใครจะใจถึงเป็นคนแรกวิเนี่ย
สิบมายี่สิบ
เออ
แม่เชิญโยมพี่นก นั่งอยู่ตรงไหน
อะไร
โยมพี่นก
ฮะ
แกโทรไปตามประจำเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนวะ
รอบแรกเนี่ยที่
รอบแรกรอบแรกอยากเจอหน้าประชาสัมพันธ์
นี่รอบแรก รอบแรกที่ที่ อุบาสกอุบาสิกานางฟ้านางสวรรค์ไปบอกบุญเนี่ยนะ
ครับ
โยมทำซะเลยนะ
ครับ
อ้าวเขาบอกทำบุญครั้งแรกอย่าไปแตกสตางค์ และโดยเฉพาะทำบุญครั้งแรกๆอะไรก็จะดีหมด
งาน
เพราะนั้นคนไหนรู้ตัวยังไม่ทำเนี่ยยกมือบอกเขาเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาเดินไปหาถึงที่
อ๋อ
เออและถ้าคนไหนจะให้รางวัลพระนะไม่ต้องลุกมาให้ยุ่งยาก
ทำไม ทำไม
ยกมือเลยเหมือนกันเดี๋ยวพระลงไปหาถึงที่
อุ้ยไม่ต้อง
เอาก็บริการโยมไงเรา
ไม่ต้องแหม
ไม่ต้องขนาดนั้นเหรอ
จะอะไรขนาดนั้นเหรอ
อ๋อเห็นโยมนั่งกันฟังเช็ดเพลินๆเอาเอาเอาอีกสักหน่อย
เออนี่แม่ อืม
เดี๋ยวจะมีคนมาบูชาครูละ
อืมมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแม่คุณ
จ๋าอยู่แม่
แม่เล็ก อันนี้แม่เล็กใช่ไหม แม่เล็กใช่ไหม อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวนะแม่นะ
อ๋อโยมฝากมาแตกสตังค์เหรอ
คุณยายขำกิ้ง
เอาเอาค่อยๆเดี๋ยวจะกลิ้งลงไปถลำหาพระเข้า ค่อยๆแม่คุณเอ้ย โอ้ยกว่าจะได้เนาะ เอออ่ะ
ตาสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้ร่ำให้รวย
อ่ะแม่ มันยังไงแล้วแม่
ให้มีเงินให้มีทอง
อย่าเดินเลยเชียวนะ
ให้
ฉันจำแกได้นะจะบอกให้
ให้นั่งนับนอนนับ
ไม่ให้ฉันก็ไม่ว่าแต่ท่านจำหน้าแม่ ตามองตา
ทำไม
ตามองตา
แน่
สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ
อ้อ อืม
แล้วจะติดกันหรือก็ไม่ติด
แน่
จะติดกันหรือก็ไม่ติด
จ้า
ฉันยังอดคิดถึงโยมไม่ได้ โยมช่างงามวิไร โยมละช่างงามวิไรเหมือนแบงค์ห้าร้อยที่โยมถือมา
โอ้โหสาธุจ้า
โอ้ยนี่อายุมั่นขวัญยืน
สาธุชื่ออะไรจะโยมแม่
โตขึ้นในเรียนเก่งๆใช่นะแม่มึง
ชื่ออะไรนะ โยมนกอ่ะเนี่ยเหรอเนี่ย
อ่ะ ก็เรียนธรรมะพระพุทธเจ้าไงเรา
วันนี้เจอแล้วเจ้าของโทรศัพท์
ใคร ใครเอ่ย
โยมพี่นก
โยมพี่นกเหรอ
นี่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 พี่นกพี่นก
โอ้นี่นะพี่นกคนคนนี้เนี่ยนะ
ครับ
โอ
บินไห้วหรืออย่างเงี้ยบินจะจะบินไหวเหรอ
ไหว ปากนะปากอะปากจะพาอดแดกแล้วมึงอะ เจ้าภาพใหญ่มันต้องชมก็สิ
เหรอ
หลวงพ่อขอประทานโทษวันนี้หลวงพ่อบอกว่าเต็มที่
อืม
นิมนต์มึงงานเดียวกูไม่นิมนต์มึงอีกเลย <laughs> อย่านะหลวงพ่อหาเงินเข้าวัดให้อยู่ เอาต่ออีกหน่อย
คุณโยม ทั้งหลาย จะได้ ไปอยู่ เวมาน นั้น จ
บอืม จบเลยเหรอ
จบแล้ว
จบง่ายจังเลย
นี่พรในเบื้องต้นอ้าวมีพรอะไรมาให้บ้างเก้าโมงกว่าแล้ว
นี่ นี่พรในเบื้องต้น
ครับ
อ้าวอย่ามัวชักช้าถ้าพรในเบื้องต้น
ครับ
เราก็จะไม่เสียเวลา
ทำไมอ่ะ
วันนี้เราจะมาเทศแบบประยุกต์กัน
อประยุกต์
มาเทศด้วยกันถึงสามปอ
ครับหนึ่ง
หนึ่งก็คือประยุกต์
สอง
สองก็คือให้ได้ประโยชน์
สาม
สามเพื่อประหยัดเวล่ำเวลา
ครับ
อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย
เพราะฉะนั้นก็จะได้เข้าเรื่องว่า
วันนี้
การเทศมหาชาติ
ฮะ
เกิดขึ้นที่ไหน
นี่
เหตุผลเป็นประการใด
เดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ
แหมถึงปุ๊บก็ขึ้นชกไม่มีการไหว้คงไหว้ครูเลย
ทำไมอีกอ่ะ
ญาติโยมน้องพี่ที่นี่จะงงกัน
งงอะไร
ว่าเอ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  เจ้าว่าทำไมถึงได้มีใจอยากจัดเทศมหาชาติ
ทำไมอ่ะ
ในตอนนี้
ครับ
เทศมหาชาติเกิดได้ทุกเวลา โดยเฉพาะเวลาญาติโยมรวมตัวกันติด ญาติมิตรรวมตัวกันพร้อม นี่แหละมหาชาติเกิดได้ตลอด เพราะนั้น จึงพูดได้ว่า เราจะเพิ่มพูนความฉลาด ก็ต้องฟังเทศมหาชาติกันนี่แหละ
อ๋อ ถ้าจะเพิ่มพูนความฉลาดต้องฟังเทศมหาชาติ
เจ้า ครับเจ้าวาดเป็นผู้ฉลาด
ครับ
เป็นผู้มีความสามารถ
อย่างนั้น
นำเรื่องมหาชาติมาให้ญาติพี่น้องได้ฟังกัน
ครับ
และมหาชาตินี่ก็ไม่ใช่เรื่องของใคร
ของใครเรา
เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าเรา
ครับ
ครั้งเมื่อเสวยชาติเป็นเวสสันดร
เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร
บำเพ็ญบารมีบำเพ็ญทาน
ครับ
ญาติโยมฟังพระอาจารย์ประหลัดพูดเมื่อเช้านี้แล้ว ว่าน้ำห้วยน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจ น้ำในไหนก็สู้น้ำใจไม่ได้ ดูสิ ญาติโยมพี่น้องทั้งหลาย ถ้าไม่รักพระพุทธศาสนาจริง ถ้าไม่มีการศรัทธาเจ้าว่าจริงไม่เห็นใจเจ้าว่าจริง ญาติโยมไม่ทิ้งภาระมาอย่างนี้หรอก
อย่างนั้น
ภาระญาติโยมมีมากมาย
ครับ
พ่อปู่แม่ย่า ตลอดทั้งปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา ล้วนแล้ววันอาทิตย์ก็อยากจะปิดบ้านอยู่กับบ้านกับช่อง อยากจะดูน้ำนองว่ามันจะขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ แต่โยมที่นี่มาได้นับว่าญาติโยมสละ
ครับ
เพราะฉะนั้นมาฟังเทศมหาชาติวันนี้ไม่ใช่คนกันแล้ว
สละ ฮะ อะไรนะ
ฮะ
ที่มาฟังเทศน์มหาชาติที่นั่งนั่งกันอยู่วันเนี้ย
เออสิ
ไม่ใช่คนแล้ว
ไม่ใช่คนหรอก
พูดให้ดีนะ
พูดจริงๆ
ไม่ใช่คนแล้วจะเป็นอะไรแล้วเหรอ
อ้าว โยมลองแปลความหมายคำว่าคนสิล่ะ
ทำไมอ่ะ
ใครหุงข้าวโดยที่ไม่ใช้หม้อไฟฟ้าจะรู้เลยว่าอ๋อคนนี่มันเป็นยังไง
เออ
ใครต้มแกงใครทำแกงจะรู้เลยว่าคนเนี่ยมันเป็นยังไง
อ๋อ
คนเนี่ยมันวุ่นวาย
ครับ
มันไม่มีวันสงบหรอก
อย่างนั้น
มันไม่มีวันอยู่เฉยหรอก
ครับ
คนอยู่วันยังค่ำญาติโยมที่มานั่งใช่คนที่ไหน
อย่างนั้น เอาไม่ใช่คนแล้วเป็นอะไรแล้ว
ไม่ใช่ บางคนก็เป็นเทวดา
อ๋อ
บางคนก็เป็นนางฟ้า บางคนก็เป็นมนุษย์
อ๋อ งั้น
บางคนก็เป็นพระพรหม
ครับ
พรหมในพุทธศาสนามีอะไรบ้างแล้ว
พรหมอ่ะ
เออ
มีเยอะแยะ
เมตตา
อย่างนั้นพรหมวิหารสี
โยมก็มีแล้วถ้าโยมไม่มีเมตตาโยมจะกล้ามากันเหรอ
ครับ
โยมมีเมตตาไม่พอ โยมยังมีกรุณา
อย่างนั้น
โยมมีกรุณายังไม่พออีก
ทำไมอ่ะ
ก็โยมยังมีมุทิตาจิต
อ๋อ
คิดที่มาช่วยงานเจ้าวาด
ครับ
คิดที่จะมาช่วยกันสร้างงานพระพุทธศาสนา
อย่างนั้น
และพระเทศถูกใจพระปฏิบัติไม่ถูกใจพระเทศไม่ถูกใจ
ครับ
โยมก็อุเบกขา
อย่างนั้น
วางเฉยเฉย
อ๋อ
เฉยของโยมนี่คือเฉยมอง ไม่ได้เฉยเมย
ครับ อย่างนั้น
เฉยเมยนี่คือผิด
ครับ
ผิดหลักพระพุทธศาสนา
อ๋อ
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เฉยเมย
ครับ
ให้เฉยมอง
อ๋อ
น้ำท่วมก็ต้องเฉยเฉย
ฮะ
แต่ต้องเฉยมอง มองว่ามันจะท่วมอีกเมื่อไหร่วะ มองว่ามันจะขึ้นอีกเมื่อไหร่ ถ้าเฉยเมยเฉยๆแล้วไม่ทันกินแล้ว
เออ ครับ
ต้องเฉยมอง
อย่างนั้น
มองว่าเอ๊ะน้ำมันลดเมื่อไหร่ มองว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
อืม
มีอะไรช่วยได้ก็จะได้ช่วย นี่เขาเรียกเฉยมอง องค์พระเวสสันดรเหมือนกัน จะหยิบยกให้ญาติโยมฟัง พระพุทธองค์ว่าไงจ๊ะ
อะไรนะ โยมบอกว่าอยากจะได้สีม่วงๆเลยเหรอ ยังไม่มีเลย
แม่แม่บอกว่าตั้งแต่เดินขันมายังไม่เจอสีม่วงๆจะไปเจอไงก็มันอยู่ในยามทั้งหมดแล้วอ่ะ เขาเอามาใส่ยามทั้งหมดแล้ว ทีนี้เนี่ย ก็จะหยิบยกเรื่องเวสสันดร ให้ญาติโยมได้ฟังกัน
อย่างนั้น ครับ
ว่าเวสสันดรชาดกเป็นมาอย่างไร ทำไมเราต้องฟังเวสสันดร และพระเวสสันดรมีความสำคัญอย่างไรทำไมทศชาติสิบชาติทั้งหมดทำไมพระเวสสัน ดรเป็นชาติสำคัญทุกชาติทุกชาติเป็นสำคัญหรือไงสำคัญแต่ทำไมจะต้องเจาะจงเฉพาะเวสสันดรชาดกด้วย และเรื่องเป็นมาอย่างไร เรื่องทำไมถึงได้มีเวสสันดรตั้งแต่ที่ไหนเป็นครั้งแรกโยมจะได้รู้กันเอาละวันนี้จะได้ฟังกันรับชมรับฟังได้จากพวกเราชาวคณะเทหชา
ไม่ใช่ลิเก
อันเริ่มได้
ไม่
ออกแขกเรียบร้อยแล้ว
มันเป็นยังไง เล่าตั้งแต่นู้น ท้าความบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน
เฮ้ย พี่
ในครับ
ศาลามันแจ้งเลยหรือฟ้ามันเหลืองวะเนี่ย
เขายิงสปอตไลท์
เปล่าฉันคิดว่าฉันจะเป็นลม
ทำไมอ่ะ
พอเช้ายังไม่ได้กินแล้วลมออกปากเอาออก รอทุเรียนข้างหลังก่อนได้ไหม จะได้ปลอดภัย
เอาละโยมวะ โยมพวกนี้อย่าลืมมาอีกวันนึงนะโยมนะ
ทำไมล่ะ
มาเผาผีพระ
เฮ้ยไปถึงขนาดนั้น
เหรอ
สาธุแม่คุณบุญรักษาอ้าวมันเป็นยังไงนะ
ในคัมภีร์ฎีกาพระมรยสูตร
เรื่องมามันเป็นยังไงเรื่องที่มาที่ไป
ได้บ่งบอกไว้ว่า พระมาลัยเถระเจ้าได้เสด็จไปบนสวงสวรรค์สนทนาธรรมกับพระอินทร์
อ๋อ
และก็รอจนกว่าพระศรีอริยเมตไตรที่จะเกิดในศาสนา
เออ
ในอนาคตการข้างหน้านี้
ครับ ครับ
ได้มาสนทนาธรรมกับพระมาลัย ฝากความเป็นไปเป็นมาว่าถ้ามนุษย์คนไหน อย่าทำบาปทำกรรม นะให้ถือศีลให้ฟังเทศมหาชาติให้ครบสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถาภายในวันเดียวบูชาของอย่างละพันละพันธูปเทียนอย่างละพันละพันดอกไม้อย่างละพันละพัน เมื่อให้รักษาศีลห้าให้ครบถ้วนให้บริบูรณ์ และก็ปรารถนาให้เกิดทันศาสนาพระศรีอริยเมตไตรผู้นั้นก็จะพ้นทุกขเวทนา
อ๋อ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 
ผู้หนึ่งผู้ใดเกิดทันศาสนาพระศรีอริยเมตไตรแล้ว
เป็นไง
จะมีต้นไม้แก้วต้นไม้เงินต้นไม้ทองขึ้น ที่เรียกว่าต้นกัลปพฤกษ์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นความเป็นมาเป็นไปต้นเหตุแห่งการเทศมหาชาติจึงได้บังเกิดขึ้น
อ๋อ
ย้อนกล่าวไปถึงสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เนี่ยหลวงพี่
ครับ
อ๋ออย่างเมื่อกี้นี่ที่ว่าไว้อะนะ
ครับ
ที่หลวงพี่บอกว่าพระมารยสูตรว่าไงจ๊ะแม่ อ๋อได้จ้ะได้ได้ ได้ โยมแม่บอกว่าเดี๋ยวจะได้เทศบอกกันเป็นกันกันได้เดี๋ยวจะบอกให้ว่ากันนี้กันไหนจบกันยังไงอะไรยังไง
อ๋อครับ
ได้ได้ได้ ได้เจ้าค่ะ
ท้าความแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จโปรดพระราชบิดา
เป็นไง
โดยการแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องมหาชาติเวสสันดรนี่แหละ
เดี๋ยวนี่เราจะ เทศกันแบบประเภทที่อธิบายไปเรื่อยๆด้วย
ครับ
ให้ญาติโยมได้ชัดเจนเข้าใจกันแจ่มแจ้งกันยิ่งขึ้น
อย่างนั้น
อย่างที่บอกฟังแล้วให้ได้ประโยชน์
ครับ
เมื่อกี้นี่ย้อนกลับไปถึงหลวงพี่ที่พูดว่าฟังเทศมหาชาติแล้วได้ขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
ขึ้นสวรรค์
เออเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เลยจะบอกกับโยมให้ทราบ ว่างานฟังเทศมหาชาตินี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่ใช่ไหมหลวงพี่
ครับ
โยมที่ทำบุญกันเนี่ยที่ทำวันนี้เป็นบุญใหญ่นะ
บุญใหญ่
บุญในพระพุทธศาสนามีเยอะ
ครับ
แต่บุญที่ใหญ่ๆในพระพุทธศาสนาที่ได้อานิสงส์มากๆเลยเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
เขาระบุไว้เนี่ย มีประมาณอยู่ห้าบุญ
หนึ่ง
หนึ่งคือบุญสร้างโบสถ์
สอง
สองบุญบวชลูก
สาม
สามบุญฟังเอ่อสามบุญกฐิน
สี่
สี่บุญฟังเทศมหาชาติ
ห้า
ห้าบุญฟังเทศแจง
ครับ
เนี่ยเพราะนั้นที่มานั่งๆกันเนี่ยมาร่วมกันบุญใหญ่นะ
ครับ
ไม่ใช่บุญเล็กๆเลย
บุญใหญ่
ถึงบอกไงว่าหลวงพ่อเจ้าว่าฉลาด จะทำบุญทั้งทีให้ญาติโยมฟังเทศมหาชาติเลยไม่ใช่งานพระป่าทั่วไปนะโยมจ๋าเดี๋ยวโยมจะเข้าใจว่าเอ๊ะมาทอดพระป่าวัดนี้หรือเปล่าไม่ใช่วัดนี้เทศมหาชาติงานบุญใหญ่
ครับ
แล้วที่ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปเนี่ยไปโปรดพุทธมารดาเนี่ย
พุท
ก็
ธมารดาที่ไหนเล่า
โยมไม่รู้อีกใครเออใครนะ
พุทธบิดา
พุทธบิดาประเดี๋ยวโยมจะไม่รู้อีก เดี๋ยวโยมจะไม่รู้พูดแล้วเลยเลยตามเลยอีก
ทำไมอ่ะ
โยมไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมจะต้องไปเทศมหาชาติ ในวังด้วย ก็เพราะว่าพระองค์เทศอภิธรรมโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์แล้วไงเล่า เออโยมเข้าใจยัง พระอภิธรรมนะบูชาพระคุณแม่ แต่มหาชาติวันเนี้ยเนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ย พระพุทธเจ้าเทศโปรดพ่อ
ครับ
เขาเรียกว่ามหาชาติบูชาพระคุณพ่อ
อย่างนั้น
พระพุทธเจ้าเราเนี่ยแล้วเป็นไงเป็นไงไปเทศโปรดแล้วเป็นไง
หลังจากที่พระองค์เสด็จไปที่เมืองกบิลพัสพระประยุรญาติเกิดความกระด้างกระเดื่องมีทิฏฐิมานะไม่เคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่ทำความเคารพ
พระพุทธองค์จึงได้เสด็จเหาะไปเหนือหน้าผากาศสร้างความอัศจรรย์ใจให้เหล่าพระประยุรญาติ
เป็นไง
ก็คลายทิฏฐิมานะกราบถวายบังคมอภิวาทพร้อมทั้งพระราชบิดาก็ถวายบังคมอภิวาท
อ๋อ
เพราะเห็นความอัศจรรย์เช่นนั้น
อย่างนั้น
พระองค์จึงได้เสด็จลงมา และก็ในขณะที่เสด็จลงมาท่ามกลางเหล่าประประชุมพระประยุรญาติก็เกิดฝนโบกกระพัดอันมีสีแดงตกต้องลงมา
อ๋อ
ผู้หนึ่งผู้ใดปรารถนาเปียกเปียกก็จะเปียกปาดไม่ปรารถนาจะไม่เปียกก็ไม่เปียก
อ้า
ฝนนี้จะไม่ตกขังเจิงเนืองนองเหมือนฝนตกที่บ้านเรา
ว เน่เน่หลวงพี่
ครับ
ได้คติอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
โยมบางคนงง เขานิมนต์ฉันมาเขานิมนต์ฉันมาเป็นคนไขนะโยม มาไขวิเคราะห์แล้วก็จำแนกแจกให้ญาติโยมได้เข้าใจกันยิ่งขึ้น โยมบอกว่าฝนโบกขรพัดเนี่ยมันมีแล้วในสมัยเนี้ย นึกจะตกก็ตกเออไม่ไม่ไม่ตกต้องตามทั่วไป แล้วก็ ไม่ตกขังเจิ่งเนืองนองใครอยากจะให้เปียกก็เปียกใครไม่อยากให้เปียกก็ไม่เปียกมี ที่นั่งฟังฟังกันอยู่ก็มี
อะไร อะไรอ่ะ
อ้าวเห็นไหม ไม่บอกเลยอีกแล้ว ก็ฟัง ไงเล่า ฟังเนี่ยถ้าสนใจฟังตั้งใจฟัง และเกิดความเข้าใจนั่นแหละ
ครับ
ฝนโบกขรพัดดีๆนี่เอง
อ๋อ
ให้สนใจมันก็ตก
อย่างนั้น
อยู่ในใจมันก็ขังเจิ่งเนืองนองเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกตกให้ถูกต้องกายตัวเองก็ตกได้
ครับ
เนี่ยฟังให้รู้เรื่องได้
ครับ
แต่ถ้าใครไม่ตั้งใจฟังก็คือฝนโบกกรณีอภัสอะไรนะ
ฝนบกขรพัด
เออฝนโบกขรพัด ที่ว่าไม่ตกต้องตามถูกกายเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเกิดตั้งใจฟังก็ได้ ถ้าไม่ตั้งใจฟังก็ไม่ได้ นี่นี่มีปริศนา เพราะฉะนั้นไม่ต่างอะไรกับฝนเลยอ่ะ
เมื่อฝนบกกระพัดตกลงมาเหล่าภิกษุก็จึงโจทย์กันว่าเอ๊ะทำไมมีความอัศจรรย์เช่นนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกว่า
ยังไงต่อ ครับ
ฝนบกกระพัดอันนี้ยังไม่อัศจรรย์
อ๋อ
โน่นสิสมัยเราเป็นดำรงประชาติเป็นพระเวสสันดร เสวยประชาติเป็นพระเวสสันดรสิอัศจรรย์ พระองค์จึงได้หยิบยกเอาพระธรรมเทศนา
อัศจรรย์
เทศมหาชาติสิบสามกันขึ้นมา จะถ้าจะเป็นฉากก็ติดได้สิบสามฉาก ถ้าจะเป็นละครก็สิบสามตอน แต่ถ้าเป็นนักเทศแบบชาวเราก็เป็นสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถา
อ๋อที่เรียกกันว่ามหาชาติเนี่ยนะ
ครับลอดตั้งแต่กันที่หนึ่งกันทศพร
อ๋อมีการที่หนึ่งทศพรการที่สอง
หิมพานต์
การที่สาม
พานกัน
การที่สี่
วนประเวศ
การที่ห้า
ชูชก
การที่หก
จุลพล
การที่เจ็ด
มหาพล
การที่แปด
กุมาร
การที่เก้า
มัตตี
การที่สิบ
สักกบะ
การที่สิบเอ็ด
มหาราช
การที่สิบสอง
สอกษัตริ
การที่สิบสาม
ย์นครกัน
ทั้งหมด หนึ่งพัน พระคาถาได้แสดงมาก็สมสมัยได้เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ยะถาวาลิวหาปุลาปริอ่ะ
ยา โยมก็ประนมมือรับกันเลยเงี้ย แค่ไล่กันให้ฟังเฉยๆดีใจนะน่ะยังหรอกโน่นแนะ
อ้าวนี่ยังไม่จบเหรอ
สี่โมงเย็นจะจบเปล่าไม่รู้ อ๋อนี่โยมมาจากกรุงเทพเหรอจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะอ๋อบ้านเดียวกันคุณโยมฉันก็อยู่กรุงเทพ
เหรอ
อ่า แต่ตัวฉันดำเท่านั้นเอง
อ่ะสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถาพาญาติ
ว่าด้วยเรื่องตั้งแต่ต้นเลยคือทศพร
ว่าในตั้งแต่การทศพรพาญาติโยมทั้งหลายขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
เป็นไง อ๋อชั้นดาวดึงส์เลยนะ
ครับ ขึ้นดาวดึงส์ชั้นไหนโยม
ฮะ
ดาวดึงส์ชั้นไหนโยม
โยมไม่เคยไปบอกไม่รู้
รู้สิสวดมนต์อยู่ประจำอ่ะ
ชั้นไหน
นี่นักปฏิบัตินะเนี่ย ชั้นไหนโยม
ดาวดึงส์
โยมสวดธรรมจักรอยู่ชั้นไหน
ชั้นบนโยมบอกชั้นบน
ฮะ ชั้นบน
อ่า
อ๋อ
ตอบน่ารักนะโยมที่เนี่ย ถามว่าชั้นไหนบอกชั้นบน
โอสาธุ
เอาเดี๋ยวฉันขอถามคำถามโยมนิดนึงถ้าใครตอบถูกฉันให้รางวัลเลยวันนี้ วันนี้ฟังไป
สาธุ
ถามไปเทศไปถามไปเอาของมาแจกโยมด้วย
งั้น ฮะ
โยม
อะไรอ่ะ
โยมมาจากกรุงเทพเหรอเนี่ย โยมมาติดกันเทศเหรอ เอารีบติดซะไวๆ โอ้โห
อะไรแล้ว
ตายแล้ว
มันยังไง
อุ้
มันเป็นอะไรเลยเหรอ
ย ตั้งแต่เทศมาไม่เคยได้พันนึงเลยวะ
เออ
หมาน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 
นี่พระอะไรเนี่ยเหรอ พระแม่ค้าเหรอ
แม่ ชื่นใจว่าได้พันนึงเนี่ย
เออ
เอาละวันเนี้ยเทศโน่นเนี่ยยันห้าโมงเย็น นี่
เอ้า
โยมถามโยมแป๊บนึง
ทำไม
วันนี้จะเทศไปถามไป เดี๋ยวจะได้มีคำถามให้ด้วย
ครับ อย่างนั้น
ถามโยมเลยเมื่อกี้โยมถามถามพระถามโยมไปแล้วบอกอยู่ชั้นไหนโยมบอกชั้นบน ตอบน่ารักมากอุ้ยหลวงปู่ฤาษีตาไฟ
หลวงปู่รู้สิ
กูมีมาด้วยเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้
ครับ
ถ้าใครตอบถูก
เอ๊ะในบอกเรา
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบี้ยแก้ก็มีว่า
อย่า อย่าเพิ่งแจกอย่าเพิ่งแจก
ทำไม
เราเทศดีขนาดหมาเดินผ่านเลยเลยเนี่ย
มันรำคาญละมั้ง บอกจิ๊บหายสองตัวเทศอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวกำลังจะเข้าเรื่องแล้ว อย่าไปหาเรื่องหมาสิ ตึกอะไรหาไม่เจอ
ฮะ
ตึกอะไรหาไม่เจอ
ตึกยังไม่ได้สร้าง
ถามโยม
เหรอ
โยมตึกอะไร โยมจะได้ไม่ฟังเหงากันไง ถามไปด้วยคำถามตึกอะไรหาไม่เจอ ตึกที่ยังไม่สร้างไม่ใช่ ตึกอะไร ตึกอะไรแม่ ฮะตึกหายไม่ใช่ ตึกอะไร ตึกตึกพังไม่ใช่ ตึกอะไรอีก ตึกอะไรคะตึกล่องหนไม่ใช่ ได้คำถามคำตอบดีเหมือนกันนะโยมที่เนี่ย
อ่า
เอาเอาอีกคำถามอีกคำตอบนึงเอา อภิพาทว่าไงตึกอะไรหาไม่เจอ ฮะ ตึกอะไร ช่วยกันทำมาหากินหน่อยสิเฮ้ย ตึกอะไร ตึกอะไรนะ เดี๋ยวพี่ว่าตึกอะไรนะ อะ ตึกตึกอะไรนะคะ งงแล้วเนี่ย
ตึกตอง
ตึกตรองไม่ใช่
อืม
ตึกตองก็ยังหาเจอ
และตึกอะไรเลยเหรอ
ตึกที่หาไม่เจอฟังนะ
อะไรอ่ะ
ใครถามจะได้ตอบได้ อายเขาตายเลยตอบไม่ได้เนี่ยโยมกรุงเทพยังรู้เลยถ้าขับรถเข้าไปในกรุงเทพนะตึกอะไรหาไม่เจอง่ายนิดเดียวตึกไหนวะ
ทำไม เออ
หาไม่เจออะ หาเยอะเนี่ยใช่ไหมโยมแม่
เอาฮะ ถามจริงๆฮะ
ถามอะไร
วันนี้จะมาเทศหาสตังค์หรือว่าจะเทศหาส้นตีน
เฮ้ย พูดจาน่าเกลียด สตังค์ก็ติปรวมเลิกแต่ถ้าตีนะติปขายติปมัน อ้าวฟาพาโยมไปไหนก็บอกสิโยมก็ไม่รู้หรอก
อ๋อเหรอ
เออสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยมันเป็นยังไง
สวรรค์ชั้นที่ ที่ที่อะไรโยม
เนี่ยยังจะไปถามอีก
ที่อะไรนะ
โยมก็ไม่กล้าตอบหรอกเขากลัวผิด
ที่สี่เหรอ
เขาระแวงพระไปหมดแล้ว
สวรรค์ชั้นที่สี่เหรอ สวรรค์ชั้นที่สอง โยมไล่โยมไล่ธรรมจักร โยมไล่ธรรมจักรโยมสุดธรรมจักรอ่ะ
ทำไม
อ่า
เอาบอกโยมก็ไปเถอะโยมเขาจำไม่ได้
ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นที่สอง
สรุปว่าชั้นไหน
อยู่สองชั้น
ชั้นสองนะ
ชั้นสอง
โอเค
อย่าขึ้นไปชั้นสามนะโยมนะ
แล้วเป็นไงต่อขึ้นไปแล้ว
หลังจากนั้นพาญาติโยมขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปพบกับพระนางผุสดี พระนางผุสดีขอพรพระอินทร์สิบประการ
เออ
เมื่อขอพรพระอินทร์สิบประการ
เป็นไงพร
ขอพรให้มีรูปสวยรวยทรัพย์นักวิชามารยาทชาติผู้ดีมีศีลธรรมมีรูปก็ขอให้ได้ดังตัวมีสามีขอให้ได้ดังใจมีอำนาจวาสนาคอยปล่อยนักโทษได้
อ๋อ
นะ ขอพรเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่างเช่นขอพรปทุมมาถันไม่หย่อนยู่โอรสเสวยหน้าโชยชูไม่หย่อนยาน ขอให้มีคิ้วดกคิ้วเข้มคิ้วดำขอให้มีลูกและท้องแบน
โยม
ท้องไม่โยกโยโตนูนอากูลน่าเวทนานัก
โยม โยมฟังแล้วโยมงงใช่ไหมล่ะ
อ่า
โยมฟังแล้วงงใช่ไหมจ๊ะ มาเป็นพระผุสดีพระนางผุสดีขอพรพระอินทร์มาได้ยังไง
งาน
ว่าท้องเนี่ยห้ามป่อง ห้ามโย ขอมาได้ยังไงก็เพราะพระนางผุสดีมีเหตุผลไงล่ะเกิดเป็นคนเนี่ยมันต้องมีเหตุผลพระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่ออะไรให้เชื่อเรื่องเหตุและก็เรื่องผล นี่ลองถามหลวงพ่อปฏิบัติดูก็ได้พระพุทธเจ้าให้เชื่อเหตุกับเชื่อผล กาลามสูตรสิบข้อที่ห้ามเชื่อเนี่ยระบุไว้เป๊ะ ไม่มีผิด
ไม่ผิด
ไม่ผิด
ครับ
และทีนี้พระนางผุสดีได้มาได้ยังไงโยม ก็ขอพระอินทร์ไม่ให้ พระอินทร์บอกว่าโอ้ยน้องเอ๋ยจะให้ได้ยังไงแล้วมันผิดธรรมชาติ ท้องที่ไหนก็ต้องโยกันทั้งนั้นแนะมาท้องแล้วให้แบบประเภทราบเนียนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันผิดธรรมชาติพระนางผุสดีค้านเลยไม่จริงกับพระองค์ พระองค์พูดมามาเนี่ยมัตติเอ่อพระผุสดีมีมามีเหตุผล หมายความว่าไงพระนางผุสดีมีเหตุผลพระนางผุสดียกเต่า หม่อมฉันมีเหตุผลจะขอให้ท้องไม่โยระหว่างที่ตั้งท้องให้ท้องราบแบนไม่นูนก็เต่าอุ้มท้องนะกระดองมันเป็นไงนูนไหม ท้องมันนูนไหมเต่ามีลูกเนี่ยไม่มีไม่นูน หอยอ่ะเป็นไงท้องมันนูนออกมาไหมเล่าก็ไม่นูนและเป็นไงปูอ่ะปูไข่ลูกท้องเต็มไปหมดเห็นไหม แต่ก็ไม่นูนท้องยังเหมือนเดิมเสมอเป๊ะ นี่ไงเขาเรียกเข้าใจอ้างเหตุผลพระนางผุสดีจึงเป็นผู้ที่ฉลาดขอพรพระอินทร์หลังจากขอพรเสร็จแล้วเป็นไงพระอาจารย์
หลังจากขอพรเสร็จแล้วแม่เยาวมามารก็มาเกิดเรียกว่ามาจุติในมนุษยภพ เทวดาตายคือจุติ มาเกิดเป็น พระราชธิดา ของเจ้าเมืองมัทราชนคร จากนั้น ก็ได้อภิเษกสมรสเมื่ออายุได้สิบหกปี อายุได้สิบหกปีอภิเษกสมรสกับเจ้ากรุงสนชัย อยู่ที่
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ที่เมืองนี่แหละ
ไม่นึกนานจัง
ผมดูว่าท่านทำอะไร หลังจากนั้น
ไม่ต้องมาระแวงผมหรอก
เมือง อ่าหลังจากนั้น ก็ พระนางผุสดีเกิด เรียกว่าตั้งพระครรภ์
ตั้งพระครรภ์